ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เปิดหน้าจอมาวันนี้ต้องบอกเลยว่า อุ่นใจ เชื่อมั่น เพราะนี่คือภาพความพร้อมแบบ 100% ของทหารจากร.3 พัน3ที่กำลังเตรียมกำลังพล และยุทโธปกรณ์ยกใหญ่ เพื่อรับมือคัลแมกี พายุโซนร้อนที่กำลังจะมาถึง เรื่องมันมีอยู่ว่า ท่าน พ.ท.อดิเรก วสันต์สกุล ผู้บังคับการ ร.3 พัน3ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ท่านสั่งการเดินหน้าตรวจสภาพความพร้อม กองร้อยบรรเทาสาธารณภัย และช่วยเหลือประชาชนด้วยตัวเอง ตรวจเช็คทุกอย่างแบบละเอียดยิบ ตั้งแต่กำลังพลที่ต้องแข็งแกร่ง ยันยุทโธปกรณ์ที่ต้องพร้อมรบกับภัยพิบัติ ทั้งเรือท้องแบน เสื้อชูชีพ เครื่องมือตัดถ่าง ทุกชิ้นต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด ทำไมต้องจัดเต็มขนาดนี้ ก็เพราะคัลแมกีมันมีฤทธิ์เดชที่อาจจะนำพามาซึ่งวาตภัย ลมพายุพัดถล่ม หรืออุทกภัย น้ำท่วมหนัก นี่คือการเตรียมพร้อมแบบมืออาชีพ เพื่อให้แน่ใจว่าทันทีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน แม้แต่วินาทีเดียว ทหารเหล่านี้จะสามารถพุ่งตัวเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างทันท่วงที นี่ไม่ใช่แค่การซ้อม นี่คือการยืนยันว่าทหารอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม มันได้ความรู้เห็นความทุ่มเทของเหล่าทหาร แล้วก็ต้องขอชื่นชมจากใจจริงครับ อย่าลืม ถ้าคุณชอบการนำเสนอข่าวที่ร้อนแรง เข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่านแบบนี้ ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ 28HB News หน่อยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่า คิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมพร้อมครั้งนี้ และที่สำคัญกดติดตามช่องเราไว้เลย กดไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวร้อนที่เกิดขึ้น เพราะเราคือ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ